ครับผมอันนี้ผมก็นั่งดูมาสักพักแล้วนะครับแล้วผมก็ เพิ่งกดอัดนะครับเพราะว่า ก็กลัวมันคลิปมันจะยาวนะครับก็ ตรงนี้นะครับ ก็กราฟมันวิ่งแล้วก็พักวิ่งแล้วก็พักนะครับอันนี้ฐานล่างก็ผมไม่ คิดว่าจะซื้อขึ้นนะผมโฟกัสที่ซื้อลงก่อนนะครับก็ดูก่อน ดูจังหวะก่อนนะครับ เพราะกราฟเขาเป็นเทรนใหญ่เป็นเทรนขาลงนะครับเขาวิ่งพักแล้วก็ไปต่อพักแล้วก็ไปต่อนะครับ ก็ แนวรับ ไม่ค่อยเอาอยู่นะครับแต่แนวต้านเขาเอาอยู่อยู่นะครับผมจะโฟกัสที่ซื้อลงก่อนนะครับ ก็นี่ก็มาเทรดพอร์ตตัวเองนะครับเพราะว่าวันนี้แฟนเขา พักเทรดนะครับวันนี้เขาไม่เทรดนะครับเพราะว่าเงินเขายังไม่เข้านะครับเขาบอกเงินไม่เข้าเขาก็ไม่เทรดนะครับก็ อุตส่าห์ปิดบังยอดเงินนะครับอันนี้ผมเอาจริงๆนะผมก็ เอาเงินมาจากพอร์ตนั้นแหละครับผมคือผมจบงานเขาผมก็แถมอีก1ออเดอร์1ออเดอร์2ผมแถมอีก2ออเดอร์นะครับได้500กว่าบาทนะครับผมมาเปิดพอร์ตนี้นะครับ ก็จับเสือมือเปล่านะครับ <laughs> ก็บางทีก็ไม่ได้อยากจะเปิดเผยครับกลัว เจ้านายเขายึดเงิน นะครับไม่ได้เขาก็ไม่ยึดเขาไม่ได้ไปไหนนะเขาก็เก็บไว้นะครับก็เป็นห่วงเรานะครับ ก็โฟกัสที่ซื้อลงก่อนนะครับออเดอร์นี้ เขาบริหารเงินให้ครับแต่เรา ก็อยากเทรดออเดอร์ใหญ่กว่านี้นะครับเรา <laughs> เขาให้เทรดวันละ500แล้วก็ได้แค่ไม้เราก็ซอยไม้เหลือเป็น2ไม้นะครับแต่นี้ของเราเองนะครับเราก็ เทรด วันละ300ก่อนนะครับเดือนแรกผมจะเทรด ก็ไม่ได้รีบนะครับผมก็ ยังไงล่ะครับมัน เรารับความเสี่ยงได้แค่นี้นะครับเพราะทุนเราไม่เยอะนะครับ ดูก่อนนะครับอันนี้ น่าจะเอาอยู่นะครับเพราะว่าโดนดันราคาลงมาเยอะเลยนะครับเพราะว่ากราฟเขา วิ่งแล้วเขาก็พักพักแล้วเขาก็ไปต่อนะครับ อันนี้น่าจะเอาอยู่นะครับ ผมโฟกัสที่แนวนี้นะครับแต่เขายังไม่แตะราคานะครับ รอจังหวะนะครับ อันนี้ก็เทรดพอร์ตตัวเองก่อนนะครับที่แรกก็จะไม่ได้โชว์พอร์ตตัวเองนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเงินไทยแล้วครับตอนลดเปอร์เซ็นต์เขาก็ตามลดเปอร์เซ็นต์ผมอยู่ดีนะครับเพราะไม่รู้เป็นไรน่าจะตามชื่อไม่เป็นไรนะครับก็ลดก็ลดไป ผมเทรดตอนเช้าก็ได้นะครับตอนเช้า binary มันเปอร์เซ็นต์ได้อยู่นะครับ85แล้วก็กราฟมันก็วิ่งชอบกับตอนบ่ายนะบ่ายเด้งดึงเอาครับถึงเส้นผมกดลงนะครับ บ่ายมันกราฟแรงนะครับเช้าผมพอได้อย่างผมก็เลยเทรดเช้าทุกวันกดลงนะครับ ครับ มี reject นิดนึงนะครับกดลงครับ แต่ได้ใต้แนวไปหน่อยนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ ถือว่าได้ตำแหน่งดีอยู่ <laughs> ก็ผมยังมั่นใจในแนวนี้อยู่นะครับเพราะว่ากราฟเขาเป็นเทรนใหญ่เป็นเทรนขาลงนะครับข้างบนก็คือแรงขายหมดเลยนะครับแดง ใหญ่นะครับ ข้างบนก็คือแรงขายหมดเลยนะครับ ดูว่าแรงซื้อเขาเข้าแล้วเขาโดนปฏิเสธราคานะครับ นี้ก็แชร์ออเดอร์นะครับก็ขอบคุณที่มีคนแนะนำอยู่ด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าผมบางทีผมก็เทรดแนวย่อยนะบางทีผมก็เทรดเสี่ยงๆอยู่เพราะมัน รีบโอเคครับออเดอร์แรกก็ชนะไปนะครับวันแรกบางวันผมก็เป็นเร่งๆตัวเองนะผมก็เข้าใจอยู่แต่มันชนะไปมันก็ได้ดวงนะครับ แต่ผมไม่โฟกัสที่ซื้อขึ้นนะครับอันนี้ผมโฟกัสที่ซื้อลง อันนี้ยังไม่ถึงแนวนะครับแต่ น่าจะกลับตัวก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ขออีกหนึ่งออเดอร์นะครับขออีกหนึ่งออเดอร์แล้วจบงานนั่งรอแบบ สบายๆนะครับนั่งรอเรื่อยๆนะครับ ก็ขออีกหนึ่งออเดอร์ครับผม ก็ ดูกรอบนี้น่าจะเอาอยู่นะครับผมคิดว่าน่าจะเอาอยู่นะ ดูเขาทดสอบก่อนนะครับ ถ้าจบบนแนวผมซื้อขึ้นเลยนะครับอันเนี้ย เปิดแท่งเลยนะครับ ถ้าจบบนแนวผมซื้อขึ้นเลยนะ จบห่างไป ถ้าจบชิดๆแนวผมซื้อขึ้นเลยนะครับ ก็ นั่งรอครับวันนี้เป็นใจเย็นๆนะชอบตัวเองวันนี้เลยชอบอยู่นะครับอารมณ์ตัวเองวันนี้นะครับบางวันผมก็เร่งตัวเองนะเป็นลนๆเร่งตัวเองอยู่ เข้าเสี่ยงๆก็มีนะครับ บางทีก็กดไม่ได้ตำแหน่งนะครับถ้าเราเร่งตัวเองนะครับผมก็ เป็นหลายวันแล้วนะครับวันนี้ก็เป็นสบายๆครับ เราชอบอารมณ์นี้ครับ ก็ ขอบคุณคอมเมนต์นะครับที่ให้คำแนะนำนะครับผมอันนี้ก็ผมก็แชร์ออเดอร์เพื่อหวังคำแนะนำแล้วก็ผมก็มาดูการบ้านตัวเองด้วยนะครับผมมาเช็คเนี่ยครับคลิปตัวเองบางทีเราเข้าบางวันโอ้โหเข้าเสี่ยงบางทีก็ มันชนะได้เราก็โอ้โหโล่งอกนะครับเรากลับมาดูโอ้โหชนะมาได้ไง บางวันก็เข้านิ่งๆเราก็มาดูนะครับวันไหนเราเข้าแบบอารมณ์แบบนิ่งๆเรารู้นะครับวันเพราะเรา เทรดเองเรารู้วันไหนอารมณ์เรานิ่งนะครับวันนี้ก็ชอบอารมณ์วันนี้อยู่ครับ ก็รออีกหนึ่งออเดอร์นะครับขออีกหนึ่งออเดอร์นะครับแล้วก็จบงานนะครับวันนี้ อันนี้งดของเทรด งด พอร์ตของแฟนนะครับ เขาบอกเงินยังไม่เข้าเขาก็ยังไม่เทรดนะครับ พอเงินเข้าทุกวันนะครับ เดือนที่แล้วก็ค่าถอนก็เกือบ พัน <laughs> ค่าธรรมเนียมถอนนะครับก็เกือบ1,000เขาบอกไม่เป็นไรเขาได้กำไรพอ ถอนออกมาใช้ให้เป็นเงินของเรานะครับดีกว่าอยู่ในพอร์ต อันนี้เดี๋ยว แนวสวยอยู่นะครับตอนเช้า แนวพอได้อยู่นะแล้วก็กราฟวิ่งดีนะครับ วันนี้ไม่เด้งดึงนะครับวันนี้ ก็ถือว่า ไม่เสี่ยงที่จะได้ตำแหน่งไม่ดีนะครับโอเคครับทดสอบแล้วนะกราฟทดสอบแล้วนะครับถ้าจบบนแนวผมซื้อขึ้นนะครับยังคิดว่าเอาอยู่นะเพราะลงมาทดสอบแค่2แท่งเองนะครับ ถ้าจบบนแนวผมซื้อขึ้นนะครับ มา แท่งต่อไปถ้าลงมาผมซื้อขึ้นนะครับถ้าก็จบบนแนวนะ อันนี้ก็จะลงคลิปบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ว่างนะครับก็ทำคลิปบ่อยหน่อยนะครับ ก็ ทำไว้นะครับโอเคครับผมซื้อขึ้นนะครับยังไม่รอ reject นะครับโอ้มี reject โอ้สวยเลยนะครับ อันนี้ โอ้โหไปอย่างนี้นะครับ ก็อุ่นใจนะครับ ขึ้นไปสูงๆเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ลงคลิปบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าปิดเทอมแล้วมันก็ว่างนะครับเพราะว่าก็ทำทิ้งไว้ครับผมทำทิ้งไว้ เผื่อเป็นการแชร์ออเดอร์นะครับเผื่อมี แชร์ การเข้าออเดอร์ครับเผื่อมีมุมมองแชร์มุมมองนะครับ ผมก็ หัดเทรดก็ไปดูคนอื่นเทรดอย่างนี้แหละครับดูการเทรดของเขานะครับพอสอนแนวรับแนวต้านเนี่ยไม่ได้ผมไปดูการเข้าออเดอร์แล้วก็พิจารณาวิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับดูเขาเข้าออเดอร์ตรงนี้ทำไมเขาเข้าผมก็นั่งวิเคราะห์ของตัวเองนะครับไปดูคลิปคนอื่นเหมือนกันนะครับ โอเคครับก็ชนะไปนะครับ ก็วันนี้ก็เก็บกำไรที่510 บาทนะครับก็จบ แค่นี้แหละครับก็ ไปวันละ2ออเดอร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ